สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดแบ่งปันวัตถุบูชาหลวงพ่อกวยชุตินโลนะครับ หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นกันนะครับ วันนี้นะผมก็มีนะครับผม รูปหล่อตั้งหน้ารถนะครับ รายการแรกนะ มาเปิดแบ่งปันนะครับพี่ รูปหล่อหลวงพ่อกวยตั้งหน้ารถนะครับ เป็นรูปหล่อที่ใช้แทนรูปหล่อ 5 นิ้ว รูปหล่อ 3 นิ้วนะครับ ปีต่างๆได้เลยนะครับพอด้านในนะครับ ใต้ฐานนะก็จะประจุมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับ ฝังพลอยเสกต่างๆเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นขนาดนะครับผมย่อนะครับ เพื่อให้ตั้งหน้ารถบูชาหน้ารถได้นะครับผมสวยเลยนะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยตั้งหน้ารถนะ เปิดแบ่งปันให้องค์ละ 1,100 บาทรวมส่งนะ ปี 66 นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อกวยปี 66 รุ่นศิษย์กตัญญูนะ ขนาดบูชาตั้งหน้ารถนะครับเป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าบูชาเลยนะครับ วันนี้นะผมก็ไปกราบหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ กับหลวงพ่อกวยชุตินทโลมานะครับ ซึ่งวันนี้นะก็เป็นวันที่ผู้คนนะหลั่งไหลนะครับผมมากราบหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อวิชัยเยอะมากเลยครับ เพราะว่า หลายๆ คนก็ได้โชคลาภกันนะครับ ผมก็มาแก้บนกันเยอะเลยนะครับผมก็ยินดีกับพี่ที่มีโชคมีลาภด้วยนะครับ ต่อมานะก็จะเป็นพระผงหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะ ผงเก่าครับผงมวลสารเก่าจินดามณีนะผงมวลสารเก่าๆหลวงพ่อกวยเยอะครับ แล้วก็เป็นเนื้อดำนะครับเนื้อดำพุทธคุณดีนะ องค์นี้นะครับก็จะมีแป้งเจิมหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นด้วยนะครับ พระผงเนื้อดำนะ ซึ่งรุ่นนี้นะครับออกปี 62 นะ รุ่นเจริญลาภนะครับผมเจริญลาภนะ ปี 62 ครับ เจริญลาภปี 62 นะ สวยเลย พระผงนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังพระศรีวลีนะครับ สมเด็จเจริญลาภนะ หลังพระศรีวลีนะครับ หลวงพ่อกวยนะ ผงมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยเยอะครับ บางองค์จะติดเกศาเก่าหลวงเป็นเกศาหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นด้วยบางองค์นะครับ แล้วก็จะมีจีวรหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะ องค์นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าบูชาเลยพุทธคุณนะครับ ทางด้านเจริญลาภนะครับทางด้านเลื่อนยศต่างๆนะ สวยเลยนะครับ ผมมีทั้งเป็นเนื้อนะครับ ผมเนื้อใบลานแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเนื้อจินดามณีนะ แล้วก็เป็นอิทธิเจแบบนี้นะ มาเปิดแบ่งปันให้นะ เปิดแบ่งปันให้นะครับ แยกนะ องค์ละ 450 บาทรวมส่งนะ แต่ถ้ารับคู่นี้เปิดแบ่งปันให้เบาๆครับ700 บาทรวมส่งนะ700 บาทรวมส่งนะแยกนะครับผม ตกองค์ละ 350 นะ ราคาโปรโมชั่นเลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะพี่ ก็รายได้ส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็จะนำมาทำบุญสมทบนะ ให้กับ วัดหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับราคาแบ่งปันเลยนะ คู่นี้ 700 บาทนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น พระผงนะครับ ผมนางพญานะ มนพการรุ่นจักรพรรดิมนพการนะ รุ่นนี้นะครับ เนื้อผงมวลสารนะ3องคูนะครับ ปัดผงนะครับเงินนะครับ ดวงแก้วศิวลีนะครับ รุ่นนะครับ มหาจักรพรรดินะครับ รุ่นนี้ดีเลยจักรพรรดิมนพการนะ ซึ่งแหวนที่ผมใส่ก็เป็นแหวนจักรพรรดิมนพการนะ แหวนที่ผมใส่นะครับ ผม ก็เป็นออกพร้อมกับรุ่นนี้นะครับ ผม สวยเลย รุ่นนี้ปลุกเสก5วาระพิธีนะครับณวัดวิหารพระพุทธชินราชนะครับผมรุ่นนี้นะ เจิมแป้งเจิมหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับแบบนี้เลย สวยเลยนะหลังพระศิวลีพิมพ์นิยมหลวงพ่อกวยชุตินทโลครับ องค์นี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่น่าบูชาเลยนะครับ ปัดเงานะครับปัดเงินองค์ครูนะองค์นี้นะครับปัดเงินองค์ครูครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันให้นะครับ400 บาทรวมส่งนะ400 บาทรวมส่งนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นพระผงนะครับ พระผงนะครับเศรษฐีนะดวงเศรษฐีนะครับพระผงรูปเหมือนดวงเศรษฐีหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะรุ่นไตรมาสนะครับปี64ปลุกเสก3เดือนนะ ปลุกเสก3เดือนครับรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีพระมวลสารเก่าหลวงปู่หมุนนะครับมวลสารเก่านะครับผมหลวงพ่อกวยนะ แล้วก็มวลสารเก่านะครับเยอะเลยนะครับรุ่นนี้นะมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยหลวงปู่หมุนนะเป็นมวลสารของพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับรุ่นนี้นะเป็นพระหนุนดวงครับ องค์นี้นะครับผม เปิดแบ่งปันให้นะครับ400 บาทรวมส่งนะ400 บาทรวมส่งนะพระผงนะครับดวงเศรษฐีนะปกติก็จะเปิดอยู่450นะวันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันให้นะครับ ต่อมานะก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณนะผมก็จะมีแบบเปิดผิวนะครับปอกผิวและไม่ปอกผิวแบบนี้เลยนะครับ ก็จะสร้างนะเหรียญละ 1,000 นะครับผมเหรียญละ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะสร้างน้อยครับ ปอกผิวกับไม่ปอกผิวนะ ซึ่งเหรียญนี้ก็จะมีเหรียญนี้นะครับก็จะมีจานหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นด้วยนะครับหลวงพ่อท่านได้เมตตานะจานให้ผมนะครับเหรียญนี้นะครับสวยเลยนะครับ สวยเลยนะเหรียญนี้นะครับหลังนะครับ ที่ระลึกนะครับรอสอนะ239นะ ก็จะมี run number กำกับแบบนี้เลยนะครับ run number กำกับแบบนี้นะ7นะครับ798นะ798ครับสวยเลยนะ run number กำกับครับสร้างน้อยครับ สร้างน้อยนะครับ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะพี่1,000 เหรียญเท่านั้นนะ สวยเลยนะครับ เปิดแบ่งปันให้เหรียญละ850 บาทรวมส่งนะแต่เหรียญนี้นะครับผม เหรียญนี้นะไม่มีรอยจานหลวงพ่อนะแต่ผมก็เรียมมานะเรียมมาก็200แล้วพี่ เปิดแบ่งปันให้นะครับเบาๆนะ องค์ละ900 บาทรวมส่งนะองค์นี้นะครับ เรียมก็200แล้วพี่องค์นี้เปิดแบ่งปันให้เบาๆครับ900 บาทรวมส่งนะองค์นี้850 บาทรวมส่งนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุบูชานะ เหรียญหล่อไม่ละลายนะครับผม เหรียญหล่อไม่ละลายนะซึ่ง เป็นเหรียญปี63นะครับรุ่น1นะเหรียญหล่อรุ่น1นะครับ เหรียญปี63นะออกวัดหัวเด่นนะครับ สวยเลยนะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าบูชาเลยนะครับเพราะว่าหล่อนะก็จะมีเหรียญหลวงพ่อกวยครับเหรียญหลวงพ่อวิชัยนะ มวลสารเหรียญต่างๆนะครับก็ เขาก็จะนำมาหล่อนะครับและไม่ละลายนะครับผม หล่อตอนที่เขากำลังเทบล็อกนะครับทำเหรียญนะครับผม ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นพระผงนะเดิมบางนะ พระผงดวงเป็นพระผงเศรษฐีทันใจนะครับเศรษฐีทันใจนะหลวงพ่อกวยครับออกวัดเดิมบางคงคารามนะ เศรษฐีทันใจออกวัดเดิมบางคงคารามปี65นะครับผม รุ่นนี้นะจะเป็นลายธงชาติครับเนื้อผงมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยเยอะเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันคูนะครับมีรันเบิงกับใต้ฐานแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้นะเปิดแบ่งปันให้องค์ละ150บาทรวมส่งนะ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าบูชาเลยนะครับเพราะว่าสร้างน้อยนะครับพี่สร้างไม่ถึง 10,000 องค์นะครับ สำหรับพระผงเศรษฐีทันใจนะครับพี่ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นพระผงนะเศรษฐีพันล้านครับ เศรษฐีพันล้านปี64นะครับผม ออกวัดเดิมบางคงคารามเหมือนกันนะองค์นี้นะครับเป็นพระผงนะที่ต้องสุ่มจากทางวัดนะสุ่มละ300ครับเปิดแบ่งปันให้นะองค์ละ200บาทรวมส่งนะแต่ผมสุ่มมาแล้วนะครับ องค์ละ200บาทรวมส่งนะองค์นี้นะครับผม ก็ด้านหลังนะก็จะเป็นลงยานะตรงองค์หลวงพ่อแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นเนื้อทองนะเป็น ทองฝาบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นเขาจะมีลงยาต่างๆนะลงเนื้อนะครับผมก็จะมี เป็นเนื้อนะครับลมดำเนื้อต่างๆนะองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้200บาทรวมส่งครับราคาวัด300บาทนะเปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้บูชากันนะครับ ผงมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยเยอะเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับออกวัดเดิมบางนะครับ ต่อมานะก็จะเป็นเหรียญเสมานะครับเสมานะครับบูชาครูนะปี65ครับ ออกวัดเดิมบางนะเหรียญเสมาครับก็จะเป็นเหรียญนะครับอาบเงินนะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเสมาอาบเงินสร้างน้อยครับ 10,000 องค์เท่านั้นนะเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้นะซีลเดิมจากวัดไม่ผ่านการใช้เลยนะครับหลังหนุมานเชิญธงครับเหรียญเสมาวัดเดิมบางนะซึ่งเป็นเหรียญแรกเลยนะครับที่ทำเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกวยครับซึ่งส่วนมากเหรียญหลวงพ่อกวยที่ออกวัดโคสิตารามก็จะเป็นทรงเหรียญหน้าโล่ทรงโล่ต่างๆนะ แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญทรงโล่นะครับหน้าโล่ก็จะเป็นออกวัดเดิมบางนะครับเหรียญนี้เป็นทรงเสมานะ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะที่น่าบูชาเลยนะครับเพราะว่าเป็นทรงเสมานะสวยเลยนะครับองค์นี้เปิดแบ่งปันให้นะครับองค์ละ350บาทรวมส่งนะถือว่าพบเจอได้น้อยครับสร้างน้อยนะพี่ สร้างน้อยนะครับผม โอเคครับต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นสมเด็จใบสมอวัดหนองตาแก้วรุ่น1นะปี57นะครับออกวัดนะครับผม ออกวัดหนองตาแก้วนะสมเด็จใบสมอพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้นะ สวยเลยนะครับ เปิดแบ่งปันให้องค์ละ250 บาทรวมส่งนะ ซึ่งพิมพ์เล็กถือว่าเป็นพิมพ์ที่พบเจอน้อยนะครับผม พิมพ์เล็กเป็นพิมพ์ที่พบเจอน้อยแล้วก็ พุทธคุณดีนะครับ สุดยอดประสบการณ์เลย ทันเกจิชื่อดังหลากหลายคณาจารย์ร่วมปลุกเสกนะ อาทิเช่นหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อเพิ่มนะ หลวงพ่อพูนนะครับ หลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้นะ และหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะปลุกเสกด้วยนะครับ เกจิชื่อดังหลากหลายคณาจารย์เลยนะครับ ก็ต่อมาครับก็จะเป็น ตะกรุดปืนแตกนะครับผมหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะ ตะกรุดปืนแตกนะครับ ก็เป็นรุ่นมากประสบการณ์เลยนะครับ ก็ผู้คนหลั่งไหลนะครับเช่าวัตถุบูชานะ ตะกรุดปืนแตกนะครับ หลวงพ่อเกาะนะ แบบนี้ก็จะมาพร้อมซองเดิมจากวัดนะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ สวยเลยนะ ตะกรุดปืนแตกก็จะมีการจานนะครับจานจากหลวงพ่อเกาะนะครับ จานอักขระนะครับ จากหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะ ด้านในนะครับ แล้วเขาก็จะม้วนนะครับ มาทำเป็นตะกรุดนะครับ ผมเนื้อตะกั่วแบบนี้นะครับ จะมีเขียนกำกับว่าเกาะแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะ ตะกรุดปืนแตกครับ หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะ เป็นอีกหนึ่งวัตถุบูชานะครับ ที่น่าบูชาเลยนะครับ เปิดแบ่งปันให้องค์ละ850 บาทรวมส่งนะก็แต่ก่อนนะก็หาเล่นกัน 2-3 พันเลยนะตะกรุดปืนแตกหลวงพ่อเกาะครับ สุดยอดประสบการณ์นะครับ เปิดแบ่งปันให้พี่ได้บูชากันนะครับ850 บาทรวมส่งนะ มีแบ่งปันนะทั้งหมด2ดอกนะพี่ตะกรุดปืนแตกหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสมเด็จนะครับ ปี53พิมพ์เล็กหายากเลยนะครับ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยปี53นะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะกล่องเดิมครบครับ ถ้าเป็นเนื้อว่านนะเขาก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับเป็นกล่องโฟมดำแบบนี้นะเขาก็จะมีทั้งโฟมดำโฟมแดงนะครับเท่าที่ผมสังเกตมานะ กล่องนะ ถ้าเป็นโฟมแดงจะเป็นเนื้ออิทิเจเนื้อธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นโฟมดำนะจะเป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านจะออกเป็นเหรียญเป็นอมชมพูนะพระผงจะอมชมพูแบบนี้นะครับ มวลสารเก่าหลวงพ่อกวยเยอะเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ปี53สุดยอดประสบการณ์นะครับ และก็เป็นพิธีนะที่ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะลงมาเสกนะครับ สวยเลยรุ่นฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์นะครับเรือนไทยหลวงพ่อกวยครับ สวยเลยนะองค์นี้นะครับผมสภาพนะครับสวยเลยนะ ถือว่า 100% เลยนะครับ สวยเลยนะเพราะว่าเป็นสภาพนอนกล่องเลยนะ สวยเลยองค์นี้เปิดแบ่งปันให้ 2,300 บาทรวมส่งนะ 2,300 บาทรวมส่งครับ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยพิมพ์เล็กปี53ครับ ถือว่าหายากนะ และเป็นแหวกม่านนะครับ พิมพ์ ย้อนยุคนะที่ถือว่า ราคานะครับ หาเล่นกันแรงที่สุดนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผม สวยเลยนะครับ นานๆจะเจอนะครับรุ่นนี้นะครับ 2,300 บาทรวมส่งนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นปี53เหมือนกันนะแต่เป็นสมเด็จนะ พิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับ หลังหลวงพ่อกวยครับปี53นะ ใบหน้าหลวงพ่อคมชัดเลยนะครับคาบนะคาบมวลสารจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ คาบมวลสารแห้งๆเลยนะสวยเลย หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับปี53ออกวัดโคสิตารามโดยตรงรุ่นฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์นะครับรุ่นนี้นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าบูชาเลยนะครับ รุ่นนี้เปิดแบ่งปันให้นะครับ900 บาทรวมส่งนะไม่มีกล่องนะครับพี่ซึ่งสำหรับพระผงนะพระปี53นะเขาก็จะมีทั้งทำกล่องและไม่ทำกล่องนะถ้าใครทันกล่องนะกล่องเขาก็จะสร้างจำกัดนะครับพี่ถ้ากล่องหมดแล้วนะเขาก็จะจำหน่ายแบบไม่มีกล่องนะอย่างองค์นี้ก็ไม่มีกล่องนะครับพี่900 บาทรวมส่งนะสวยเลยเป็นอีกหนึ่งวัตถุบูชาที่ ถือว่ามวลสารเก่าหลวงพ่อกวยเยอะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ต่อมาสมเด็จพุทธกวักนะครับปี39ออกตรงโดยวัดโคสิตารามนะครับกล่องเดิมครบนะครับกล่องสวยๆเลยนะครับพี่ซึ่งพุทธกวักนะครับสมเด็จต่างๆนะ กล่องเดิมนะครับ แทบไม่มีนะครับองค์นี้พุทธกวักกล่องเดิมครบนะครับ สมเด็จพุทธกวักนะครับการดูมวลสารนะมวลสารจะมีจุดดำๆขึ้นนะครับตาม ผงนะครับตามรอบบริเวณนะครับองค์พุทธกวักนะครับ มวลสารจุดดำๆแบบนี้เลยนะครับสวยเลยนะ สมเด็จพุทธกวักนะทางด้านนะครับผมค้าขายต่างๆนะโชคลาภนะหนุนดวงนะครับผมทางด้านเรียกทรัพย์ต่างๆนะ หลังพศครับ สร้าง 10,000 องค์เท่านั้นนะปี39ออกตรงโดยวัดโคสิตารามนะครับ หลังพศนะครับปี39แบบนี้เลยนะครับกล่องเดิมครบนะเปิดแบ่งปันให้องค์ละ 3,000 บาทรวมส่งนะ 3,000 บาทรวมส่งนะครับสมเด็จพุทธกวักปี39นะถือว่าพบเจอได้น้อยแล้วนะครับพุทธกวักนะ ต่อมาครับนางกวัก39นะครับหมุนเวียนน้อยมากครับนางกวักหลวงพ่อกวยปี39ผงมวลสารนะวิธีการดูนะครับสำหรับเนื้อนะด้านหลังนะครับอาจจะมีคราบนะครับแห้งนะแบบนี้เลยนะครับเนื้อแป้งนะเป็นคราบแห้งนะครับ แบบนี้เลยด้านหลังด้านหน้านะครับจะมีเป็นจุดดำๆนะเป็นจุดมวลสารขึ้นแบบนี้เลยนะครับกระจายทั่วรอบบริเวณนะครับนางกวักเลยนะครับ นางกวักนะถือว่าพบเจอได้น้อยมากครับหลังยันนะชาลิตินะนางกวักหลวงพ่อกวยปี39หลังยันนะชาลิติเปิดแบ่งปันให้นะครับปกติผมเปิด 2,250 บาทนะเปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้บูชากันในราคานะครับ 1,800 บาทรวมส่งนะนางกวักหลวงพ่อกวยปี39ครับก็ถือว่าพบเจอได้น้อยแล้วนะครับสำหรับนางกวักหลวงพ่อกวยปี39รับประกันพระแท้ตามมาตรฐานสากลครับเรียมพร้อมบูชาเลยนะครับ 1,800 บาทรวมส่งนะนางกวักนะ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่พบเจอได้น้อยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นสมเด็จนะครับเป็นพระผงดวงแก้วนะครับผมดวงแก้วพระศรีวลีนะครับหลังหลวงพ่อกวยครับหลังแบบนะ รุ่นนี้จะมีเป็นผงเกศานะเป็นผง เกศาผงสังคตินะคือจีวรหลวงพ่อกวยครับบดอยู่ใน ผงพระผงรุ่นนี้นะครับมวลสารนะครับ จุดดำๆนะก็จะเป็นจุดของสังคตินะครับหรือว่าจีวรหลวงพ่อนะครับ บดรวมกันนะครับบางองค์จะติดเกศาหลวงพ่อกวยชัดเจนนะองค์นี้สภาพสวยเลยนะครับกล่องเดิมครบนะเปิดแบ่งปันให้นะครับองค์ละ 1,000 บาทรวมส่งนะแต่องค์ที่ยังไม่เลี่ยมนะ องค์ที่ยังไม่เลี่ยมนะองค์นี้เปิดให้800บาทรวมส่งนะครับพี่องค์นี้นะ800บาทรวมส่งนะครับ องค์นี้นะ800บาทรวมส่งนะสวยเลยนะครับ มีกล่องเดิมครบนะทุกองค์เลยนะครับสำหรับ พระผงดวงแก้วครับ สวยเลยนะครับพระผงดวงแก้วปี54มงคลชีวิตครับ ซึ่งมงคลชีวิตนะครับก็จะมีเป็นแหวกม่านนะครับแล้วก็มีพระผงดวงแก้วนะ ซึ่งรุ่นนี้นะถือว่าหายากเลยนะครับผม โอเคครับต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับออกวัดหนองตาแก้วปี53นะรุ่นนี้สุดยอดประสบการณ์นะหลายๆคนตามหานะครับ องค์นี้นะครับผม วิธีการดูนะครับจุดตำหนินะจะดูที่บริเวณนะครับจุดวงเดือนด้านบนนะครับของเหรียญแบบนี้เลยด้านหน้าก็จะมีจุดวงเดือนนะครับแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาครับจะมีเส้นเกินนะครับอยู่บริเวณระหว่างนะข้างขอบเหรียญแบบนี้นะครับเส้นเกินเห็นได้ชัดนะครับ เนื้อกระไหลทองนะสร้าง 20,000 เหรียญแยกบล็อกนะมีขีดนะครับ 10,000 ไม่มีขีดนะคือบล็อกนี้นะครับบล็อกธรรมดานะอีก 10,000 นะครับส่วน 2,000 จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะซึ่งเนื้ออัลปาก้าหายากเลยนะครับองค์นี้นะถือว่าสภาพนะครับสวยเลยนะ สภาพสวยเลยนะองค์นี้เปิดแบ่งปันให้องค์ละ 1,050 บาทรวมส่งนะ 1,050 บาทรวมส่งนะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับเนื้อกระไหลทองวัดหนองตาแก้วนะปี53นะครับรุ่นสร้างโบสถ์นะครับผมออกพิธีนะปลุกเสกเดียวกับรุ่นฉลองเรือนไทยนะปี53นะครับใช้แทนเหรียญโล่ปี53ที่ออกวัดโคสิตารามได้เลยนะครับ โอเคครับต่อมานะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ เหรียญหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะก็จะเป็นเหรียญเสมาหลังสิงห์นะครับผมเหรียญเสมาหลังสิงห์ผมมีเป็นเนื้อกระไหลทองนะซึ่งเนื้อกระไหลทองนะครับเนื้อกระไหลทองสร้าง300เหรียญเท่านั้นนะครับ มีการจานนะครับของหลวงพ่อวิชัยด้วยนะ แบบนี้เลยนะครับองค์นี้นะครับเรียมพร้อมใช้เลยนะครับเรียมพร้อมใช้มีเกศาหลวงพ่อวิชัยด้วยนะองค์นี้นะครับผมก็ได้ใส่เกศาหลวงพ่อวิชัยก่อนเลี่ยมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะ องค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ 2,000 บาทรวมส่งนะเนื้อกระไหลทองนะครับกรรมการนะสร้างน้อยครับสร้าง300เหรียญเท่านั้นนะครับต่อมาก็จะเป็นเนื้อนะครับผมทองนพเก้านะจะคล้ายๆกระไหลทองนะครับแต่เพียงแค่ไม่มีตอกโค้ดว่ากรรมการนะครับผมโค้ดกรรมการด้านหลังนะครับจะไม่มีตอกนะครับผม เปรียบเทียบดูนะครับพี่ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นกระไหลทองนะจะเขียนว่ากรรมการแบบนี้นะครับถ้าเป็นเนื้อทองนพเก้าจะไม่มีว่ากรรมการนะครับผม องค์นี้มีการจานของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นด้วยนะครับองค์นี้นะสวยเลย แบบนี้เลยนะครับมีรันเบอร์กำกับครับองค์นี้สร้าง 1,000 เหรียญนะเนื้อทองนพเก้าครับเปิดแบ่งปันให้เหรียญละ500 บาทรวมส่งนะเหรียญละ500 บาทรวมส่งครับราคาแบ่งปันนะพี่ราคาแบ่งปันครับ500 บาทรวมส่งนะต่อมาจะเป็นเนื้อนะครับผม เนื้อทองขาวที่เขาเรียกกันนะครับหรือว่าเนื้ออัปปาก้านะ สร้าง 1,000 เหรียญเหมือนกันนะครับองค์นี้มีการจานของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นด้วยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับผม เสมาหลังสิงห์ปี64ไตรมาสนะปลุกเสกทั้งหมด3 เดือนนะไตรมาส64องค์นี้ก็หลวงพ่อวิชัยท่านได้จานให้ผมนะครับ สวยเลยนะครับ จานเต็มเลยนะแบบนี้นะครับ สวยเลย องค์ด้านหน้านะหลวงพ่อก็จานแบบนี้ให้ด้วยนะครับ เหรียญนี้เปิดแบ่งปันให้500 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับ เสมาหลังสิงห์ปี64นะครับผม เหรียญหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะ โอเคครับต่อมาก็จะเป็นเหรียญเจริญลาภนะครับพี่องค์นี้นะครับปี62นะเหรียญเจริญลาภเนื้อทองแดงสร้าง 1,500 เหรียญปี62นะครับเจริญลาภเจริญยศนะครับที่ระลึกนะครับ งานฉลองสมณศักดิ์นะครับผมเหรียญนี้หลวงพ่อวิชัยท่านได้จานนะครับผมอักขระนะ แบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อท่านได้จานเหรียญนี้มาให้แล้วนะครับ สวยเลยนะครับเหรียญนี้นะสร้างน้อยครับ 1,500 เหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้นะครับเหรียญละ650 บาทรวมส่งนะเหรียญนี้นะครับหลวงพ่อท่านได้จานอักขระนะครับผมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยเลย ต่อมาจะเป็นขุนแผนนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นรุ่นแรกนะครับ ขุนแผนรุ่นแรกครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีทั้งมีรุ่น1และรุ่น2นะซึ่งองค์นี้เป็นรุ่นแรกครับรุ่นองค์ครูปี56นะ มวลสารเก่าหลวงพ่อกวยเยอะครับองค์นี้นะครับก็ด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นป้ายสีผึ้งนะครับอุดนะครับเทียนชัยหลวงพ่อกวยปี21ซึ่งขุนแผนรุ่นนี้นะครับก็จะมีผงมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ อยู่เยอะเลยนะครับขุนแผนนะครับรุ่นองค์ครูปี56นะ สวยเลยองค์นี้เปิดแบ่งปันให้450 บาทรวมส่งนะ ขุนแผนหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะอุดเทียนชัยหลวงพ่อกวยปี21ป้ายสีผึ้งหลวงพ่อกวยปี21ผสมนะครับเนื้อผงมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยนะ ขุนแผนปี56ออกวัดหัวเด่นนะครับ ต่อมาจะเป็นเศียรพ่อแก่ปี57ครับ เศียรพ่อแก่หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะปี57ครับ ถือว่าพบเจอได้น้อยเลยสำหรับเศียรพ่อแก่นะครับ เศียรพ่อแก่นะผมเปิดแบ่งปันให้องค์ละ200 บาทรวมส่งนะเศียรพ่อแก่หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับปี57นะ ถือว่าพบเจอได้น้อยเลยนะครับสำหรับเศียรพ่อแก่นะ200 บาทรวมส่งนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็น เหรียญลมดำนะครับผม หลังยันนะครับ ปี66รุ่นศิษย์กตัญญูนะครับเหรียญนี้นะก็จะ เนื้อนะก็จะสวยเลยนะครับเหรียญนี้นะเนื้อสวยอยู่นะครับเนื้อรุ้งๆเลยนะด้านหลังนะครับ เหรียญนี้นะเปิดแบ่งปันให้เหรียญละ750 บาทรวมส่งนะ เหรียญนี้นะครับ750 บาทรวมส่งกล่องเดิมครบนะครับเลี่ยมพร้อมใช้ครับเลี่ยมก็200แล้วครับพี่เลี่ยมมาแบ่งปันก็200แล้วครับเปิดแบ่งปันให้750 บาทรวมส่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยครับขนาดใหญ่นะครับขนาดกลางนะครับปี66นะ ขนาดกลางเปิดแบ่งปันให้450ขนาดใหญ่เปิดแบ่งปันให้650 บาทนะซึ่งด้านหลังจะเป็นหลังหนุมานเชิญธงนะครับพี่หลังหนุมานเชิญธงนะครับด้านในฝังมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อกวยนะพี่เหรียญกระไหลทองหลวงพ่อกวยครับปี66รุ่นศิษย์กตัญญูนะครับเปิดแบ่งปันให้เหรียญละ 1,500 บาทรวมส่งนะกระไหลทองนะครับ สวยเลยนะครับ เหรียญกระไหลทองหลวงพ่อกวยครับจะมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่นะครับสีแดงแบบนี้เลยนะครับ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะ ก็จะมีเนื้อทองแดงรมดำผิวรุ้งเกล็ดกระดี่สร้าง 9,999 เหรียญนะครับเปิดแบ่งปันให้เหรียญละ350 บาทรวมส่งเท่านั้นนะครับผม ปี63พิธีจตุรพิธพรชัยเสาห้านะ พิธีใหญ่เกจิร่วมปลุกเสก27คณาจารย์นะ มี run number กำกับนะครับองค์นี้350 บาทรวมส่ง ต่อมาก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผม ทองแดงกระไหลทองคำนะสร้าง 5,555 เหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับผม สวยเลยนะครับเหรียญนี้เปิดแบ่งปันให้400 บาทรวมส่งนะสร้างน้อยครับ 5,555 เหรียญนะครับ โอเคครับพี่ต่อมานะก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับขนาดบูชา 5x7 นะพี่วันนี้ผมก็มีปี66และปี63มาแบ่งปันนะ ก็มาปี63กันก่อนครับ ปี63 5x7 นะครับแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังนะครับผมยันดวงนะครับเป็นยันมงกุฎนะครับแบบนี้เลยนะครับสวยเลยนะ เป็นยันหนุนดวงนะครับพี่แบบนี้เลยนะครับ ปี63ครับรูป 5x7 นะ ถ้าเป็นบานที่เลี่ยมแล้วนะเล่นกัน700ขึ้นครับพี่บานนี้เปิดแบ่งปันให้450 บาทรวมส่งครับ ขนาดบูชา 5x7 ครับ450 บาทรวมส่งนะบานนี้นะครับปี63ครับรูปครึ่งองค์นะรูปถ่ายฉากมากประสบการณ์นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นรูปถ่ายปี66นะครับผมรุ่นศิษย์กตัญญูนะผมมีนะครับขนาดบูชา 5x7 แบบนี้นะครับมีฉากหลวงพ่อกวยทำน้ำมนต์นะครับ ฉากหลวงพ่อกวยทำน้ำมนต์ฉากหลวงพ่อกวยเสกแหวนแบบนี้นะครับพี่ ฉากหลวงพ่อกวยครับ นั่งกระดานนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ฉากหลวงพ่อกวยหลังตะวันนะครับแบบนี้เลยนะครับ ฉากหลวงพ่อกวยครึ่งองค์ ฉากหลวงพ่อกวยยันคู่นะครับ ฉากหลวงพ่อกวยหลังข้างฝานะ ก็5คูณ7ผมมีครบทั้งหมด7แบบนะ แล้วก็จะมี15คูณ21นะครับด้วยนะครับพี่มา5คูณ7นะ5คูณ7นะ แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นบานปั๊มนะครับปั๊มแบบนี้นะ บางองค์ก็จะไม่มีปั๊มนะ บางบานก็จะไม่มีปั๊มนะครับ ออกวัดโฆสิตารามโดยตรงครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับ ปี66ขนาดบูชา5คูณ7นะครับ แบบไม่เลี่ยมนะ เปิดแบ่งปันให้นะครับ250 บาทรวมส่งนะ250 บาทรวมส่งครับ แบบไม่เลี่ยมนะ ถ้าแบบเลี่ยมนะ400 บาทรวมส่งครับ จะเป็นเลี่ยมเดิมวัดนะครับผมเลี่ยมเดิมวัดก็จะมีเป็น เอกลักษณ์กรอบพิเศษเฉพาะปี66นะครับผม ก็จะ400 บาทรวมส่ง แต่ถ้าองค์ที่ ไม่เลี่ยมแบบนี้ก็250 บาทรวมส่งนะครับ โอเคครับพี่วันนี้นะ ผมก็จะมาเปิดแบ่งปันวัตถุบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโลเพียงเท่านี้นะ และหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ วันนี้นะผมก็มีตะกรุดธูปหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะที่ผมได้ ไหว้นะครับผมขอจาก หน้ามณฑปหลวงพ่อนะ ที่ผมได้ไปกราบหลวงพ่อมานะครับก็ผมได้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆนะ คนที่1ถึงคนที่10นะที่เช่าพระผมมีตะกรุดธูปนะครับ ที่ไหว้จากมณฑปหลวงพ่อกวยครับ รับประกันตะกรุดธูปแท้นะ มีนะครับแถมให้นะคนที่1ถึงคนที่10นะครับ แล้วก็จะมีหนังสือนะครับ แผ่นพับสวดมนต์นะ อันนี้ผมร่วมบุญนะครับ จากทางวัดหัวเด่นนะก็จะเป็น มีญาติโยมนะมาถวายอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับสมุดนะครับปลูกบุญนะ เป็นบทสวดนะครับ ประจำวันนะครับพี่ ก็แถมให้นะครับผม มีแถมให้จำนวน10ท่านนะครับ ผมสำหรับ แผ่นพับสวดมนต์นะ อันนี้ผมก็ร่วมเผยแผ่บารมีนะครับ ผมเป็นบทสวดนะครับ ผมก็แถมให้นะครับ คนที่1ถึงคนที่10นะครับพี่ โอเคครับ วันนี้นะผมก็จะมาเปิดแบ่งปันวัตถุบูชาหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อวิชัยเพียงเท่านี้นะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับ วัตถุบูชานะครับ ผมจะขึ้นลิงก์ไลน์นะ ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ